อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Don't Starve Together Beta วันนี้มีแขกรับเชิญซึ่งไม่ใช่แขกแต่เป็นคนไทย อ่า ซึ่งเป็นเพื่อนของผมเอง มีนามว่าอะไรแนะนำตัวหน่อยดิ
ชื่อ ชื่อไม่บอกครับ
โอ้โคตรเชยเลยอ่ะ เฮ้ยบอกเขาไปเถอะนะ
ผมผมเป็นคนเล้นลับครับ ผมเป็นคนเล้นเล้นลับ
เล่นรับหาอะไรวะเอาวันนี้ก็แบบว่าเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน ซึ่งจะเป็นแบบทดลองเล่นครั้งแรกนะเนาะ สำหรับมือใหม่อย่างผมเนาะ วันนี้ก็อาจจะเล่นแบบ อืมเออเอออย่างคนเออก็อย่าว่ากันเลยคนมือใหม่เนาะ วันนี้ก็แบบไม่มีอะไรมากขอเล่นผ่านสักสองคืนอ่ะเดี๋ยวก็จะตัดคลิปละอือฮึ อ้าวเจ๊เจ๊ไปหาอาหารไปเดี๋ยวก็ตายครั้งที่แล้วเลยละไปไปไปซึ่งถ้าใครมีแบบเทคนิคอะไรแนะนำแนะนำก็แนะนำด้วยนะครับไอเออเจ๊เจ๊เจ๊ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้กบมันไล่ไล่ตีกูช่วยด้วยช่วยด้วยเจ๊
เดี๋ยว
ไอ้เจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีอาวุธอยู่จะตียังไง
โอเคไม่เป็นไรมันเลิกไล่กูละ
โอ้ เอานี้ไปเอานี้ไปเอานี้ไป
ฮะ
เอานี่ไป
ไม่สนอะ
เอานี่ไป
หาฟินก็ไปแบบ
ให้ละ
โอเค thank you ซึ่ง สำหรับใครที่มีคำแนะนำอะไรแบบแหลมๆสำหรับเกมนี้ก็แนะนำมาได้เลยนะ เพราะว่าอย่างว่าเลยอยู่รอดก็ไม่ถึงสองคืนตลอดเลยตายห่าตลอด <laughs> เอ้ยกบตีไก่งวงกบตีไก่งวงเดี๋ยวไปอ้อมอ้อมกระทืบก่อนเฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่กบ ใจเย็นใจเย็น เอาเป็นมิตรกันนะ อุ้ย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 ได้อาหารฟรีได้อาหารฟรี โอ้ยกระตุกกระตุกเอออะไรเนี่ย เฮ้ยกบกบกบ
กบกบกบโอ้ยกบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดต้นไม้ก่อนเดี๋ยวไปช่วย
เดี๋ยว
ไอ้เจ็ด
กำลังเก็บอาหารอยู่
ฮ่ายังไงก็ทุกคนก็รู้ชื่อมึงแล้วเพราะกูก็เรียกมึงว่าไอ้เจ็ดละโอเค ซึ่งเพื่อนผมก็คือไอ้เจ็ดเคเนาะ
ไม่เป็นไร
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีเอ้ยเดี๋ยวอยู่นิ่งๆดีกูตีไม่โดน
อุ้ย
เฮ้ยมึงตี
มันก็จะตีกูน่ะเห็นไหม
เอาเออกูตีไม่โดนเอาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่กูจะตีไอ้แห่กบนี่ อืออืออือได้ละโอเคตายเพื่อนเก็บเลย
กูเก็บไม้นะ
เออนี่อะไรเนี่ย
โอเค
วิลโลโอ้ยไฟแช็กเก็บมา เดี๋ยวไฟแช็กกูนี่หว่า เอ็กซ์เตมาย ตอน โอ้ไม่ I hope to win
จะตอน คืนแล้วเนี่ย
rest story
จะกลางคืนแล้ว
โอ้พระเจ้าฉันหวังว่าคงจะไม่เป็นอย่างนี้นะอืมตัวเราได้พูดไว้ผมก็ไม่รู้ชื่อเนาะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตัดต้นไม้เลยเลยหาฟินแล้วก็ตัดต้นไม้ อันนี้ก็ไม่ได้ปรับอะไรเลยนอกจากแบบว่า
ลิ้นยังหาไม่เจอ
ปกติครับ normal ซึ่งก็ ปกติของมันอะให้เท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นหาอาหารให้เยอะที่สุดไม่งั้นก็ตาย เฮ้ยเจ๊ด้านหน้ามีฟินด้านหน้ามีฟินเก็บเลยเก็บเลยเอาไปทำอะไรของแกก็เรื่องของแกละ
สมองลดแล้วเนี่ย ยังไม่รู้เลยความสามารถพิเศษตอนนี้ มีใช้อะไรได้บ้างเลย
ถ้าจำได้ก็น่าจะเป็นเอ่อ
เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรอะอะไรอะ ไม่รู้อ่ะมันก็วู้วู้อย่าใกล้ไอ้นี่เลย
เฮ้ยม้า เฮ้ยอย่าใกล้
เฮ้
เฮ้ย
ยมันตีมันตีมันตีถอยถอยอย่ายุ่งเดี๋ยวอย่ายุ่งเดี๋ยวไปไปเลยไปเลย โอเคเราถือว่ามาสำรวจซึ่งไอ้แท่นเมื่อกี้ใครรู้ก็ สามารถบอกได้ด้วยนะครับว่ามันคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร โอเคมันจะมืดแล้วตัดต้นไม้ก่อนเดี๋ยวกูไปตัดต้นไม้ก่อนแป๊บนึง อืม
เร็วเร็วเร็วจะมืดแล้ว
โอเค
ทำขวานดีกว่า
ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็มีความสามารถก็คือมีไฟแช็ก
ตัดเลย
อ่า ซึ่งตัวอื่นไม่มีไฟแช็กนะครับซึ่งตัวอื่นนี่ก็ต้องเอ่อ ใช้กองไฟเพราะว่า ถ้าตอนกลางคืนแล้วไม่ใช้ไฟก็จะเจออย่างกับสัตว์ประหลาดมั้งตีเรา ทำให้ตายได้ซึ่งก็ต้องอยู่ใกล้ไฟซึ่งตัวนี้มีความสามารถก็คือ มันมีไฟแช็กก็สามารถอยู่รอดตอนกลางคืนได้และ เวลาที่อยู่ใกล้ไฟค่าสมองด้านข้างนี้น่าจะเพิ่มมั้ง ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นมันเพิ่มอยู่เวลาอยู่ใกล้ไฟนะครับ โอเค เฮ้ยมันก็จะมืดแล้วว่ะ เดี๋ยวผมว่าจะเล่นสักประมาณคืนนึงอ่ะ คืนนึงหรือประมาณสองคืนแหละผมก็จะตัด part เพราะว่านี่ก็เป็นคลิปแรกแค่มาลองเล่นแบบเซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อน โอเคตัดต้นไม้ตัดไม้เยอะๆเลย เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ดีกว่าเจ็ดเฮ้ยเจ็ดมาใกล้มันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้ว
เดี๋ยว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 
โอเคเดี๋ยวผมจะ craft กองไฟอ่านี่ไง ใช้ craft กองไฟนี่ก็อย่างที่เห็นนะครับใช้กองหญ้าสามอัน
ทำอะไรได้ เอาดอกบัวหาย
กองแล้วก็ไม้อีกสองโอเคครับ
เวรกรรม
อ่าเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน
ฟิวเก็บเก็บดอกบัวไว้ไหมดอกบัว ของกูหายอ่ะ
เออไม่ได้ไม่ได้เก็บมา ชิบหายแล้วดิ
อ้าวเวรกรรมหาย
เดี๋ยวก็กองไฟนี่ก็สามารถ craft อ่า cooking อ่า cooking อาหารได้ซึ่งผมมีเนื้อสองอันก็ cook อาหารเลย โอเคก็แครอทก็สามารถ cook ได้แต่ผมจะเก็บไว้หนึ่งอันเพื่อไว้ล่อ อ่าอุ้ยเจ๊เจ๊จะมืดแล้วจะมืดแล้วเข้ามาเข้ามามา เอากิ่งไม้เข้าใส่เลย
เดี๋ยว ทำอาหาร
เป็นเชื้อเพลิง พอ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 ประมาณพอโอเคขากบก็สามารถกินได้ เฮ้ยอะไรเออหน้าข้างหน้าข้างหน้าข้างเฮ้ยมันไหม้มันไหม้ โอ้ยใกล้ใกล้ใกล้ไฟกันเนี่ย
ช่างมัน
เอ๊ะทำไมมัน
ไม่ดีแล้วจะได้เก็บไอ้ชาโคไว้อะ
นี่ไงอย่างที่เห็นนะเวลาอยู่ใกล้ไฟก็นี่ค่าสมองก็จะเพิ่มขึ้นอุ้ยร้อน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  โอ้
ทำอาหารเฮ้ยอย่ามาบังดิทำอาหาร
อุ้ย charcoal charcoal ขอเก็บแล้วกันเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ charcoal เป็นอะไรแอชชี่เหรอ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน ทำอาหาร
ตัวเรามันร้อนเกินนะ ซึ่งก็ยังเห็นอ่าฮะเจ็ดมีอาหารกินใช่ไหม
มีแล้ว
โอเค เอาใช้นี่ก็ได้ เพนคอน โอเคเช้าแล้ว
อ่ะเอาเอานี้ไป
อ่า เอา thank you ซึ่งก็ตรงนี้เราก็จะทิ้งไปแล้วก็หาถิ่นใหม่ ที่มีแบบของที่ดีกว่านี้ โอเค อืม รู้สึกยังเดินมานี่ไม่ไม่เจอกระต่ายนะ โอ้ยเอ้ย รังกระต่าย รังกระต่าย เจอรังละ เจอรังละ แล้วผมจะสร้างก็คือ อ่า อะไรเนี่ย อุ้ย ขาดหญ้า โอเค เจ๊เจ๊เก็บหญ้าให้ที เก็บหญ้าให้ที อุ้ย ตรงนี้หญ้าเยอะเลยเนี่ยมันก็ไม่เยอะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเค
พอใช้ได้โอเค
โอเค
ซึ่งที่จะคราฟก็คือแบบเป็นพงกันเอ้ยเฮ้ย จามารี จามารี ตัวอะไรไม่รู้อะ ขอเรียกว่าจามารีไปก่อนอะ เฮ้ย กระต่าย กระต่ายเจอละ อ่า แล้วทีนี้เรากระต่ายนี่ก็คือทำอย่างนี้
เดี๋ยวดูให้
เอามาเซตแท็บตรงนี้ละกัน
เจอขี้ด้วย
และผมจะใช้ โอเค โอ้ย ไม่ใช่ โอ้ย เกือบ เกือบ โอเคถอย
โพนี่ไม่ใช่เหรอ
ถอย ถอยถอย ถอย โอเค นี่ก็จะล่อกระต่ายให้เข้ามาในโพรง โอเคเจ๊เจ๊อย่าเข้ามาใกล้
ทุกอย่าง
เดี๋ยวกระต่ายหนี
เดี๋ยวเก็บขี้ก่อนขี้ไปทำอะไรได้วะ
โอเค อ่าฮะ อ๋อ ไปทำแบบประมาณปุ๋ยมั้งแบบ โอเค เรียบร้อย ฮ่า ได้กระต่ายมากินฟรีๆแล้ว เย้ ซึ่งไอ้นี่ก็ ฮะ can carry เอา เอา อันนี้แล้วกัน แดด ซึ่งดอกไม้นี่รู้สึกว่ามันจะไม่เพิ่มความหิวนะ มันจะเพิ่มเลือดแทนอะ โอเค โอ้ย ตรงนี้กระต่ายเยอะเลยนะเนี่ย เฮ้ย เจอ เจอของดี เจอของดี แต่ไม่มีฟิน จบ ซึ่งหินนี้รู้สึกว่าจะ drop flint มั้ง หินน่าจะ drop flint แล้วก็ เอ่อ โอ้ย ตรงนี้กระต่ายเยอะเนี่ย โอเค จำไว้ จะจะมาตามทาง ตามทาง ซึ่งคลิปแรกก็อาจจะพูดแบบกระตุกกระตักสักหน่อยก็ขออภัยณตอนที่นี้ด้วยนะครับ
แล้วหินอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย เจ๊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 ตามมา ตามมา เร็วเร็วเร็ว โอเค ซึ่งก็เท่าที่รู้มาก็คือเดินในทางเดินหินอย่างเนี้ย มันจะเดินเร็วกว่าเดินปกติมั้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตรงนี้สยองว่ะ เบอร์รี่ เบอร์รี่ เจอเบอร์รี่ เฮ้ย ไม่ได้ เก็บไม่ได้ ของเต็ม งั้นกินก่อน
เก็บให้
ซึ่งอันนี้รู้สึกว่า นี่คือคู่หูของฉัน เบอร์นี่ โอเค เบอร์นี่ บอร์ด ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ซึ่งตอนนี้ก็ต้องหา flint ไว้ก่อน เพราะว่าสำคัญที่สุดในเกมแล้วมั้ง flint เนี่ย เพราะว่ามันต้องทำนู่นทำนี่ได้เยอะแยะ เฮ้ย ด้านหน้า ด้านหน้ามีศพ
มีอะไรบ้างศพ
โอเค กิ่งไม้ โอ้ ฉันหวังว่าคง ฉันคงไม่เป็นอย่างไอ้เจ้านี่นะ มันคงไม่มีทางหนี อืม อันนี้อะไรเนี่ย อ่า กองดินเหรอ อืม ซึ่งตอนนี้ก็ต้องเดินต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งแปลว่าถ้าจบคืนสองผมก็จะตัด part ไปแค่นี้ก่อนเนาะ โอเค ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะคุย เพราะว่าจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับในเกมนี้
รูอะไรวะเนี่ย
ซึ่งผมอาจจะทำคลิปแนะนำตัวละครในประมาณนี้
อ๋อรอยเท้า
โอ้
ว่ารูอะไร
ไปไปไปกระต่ายกระต่ายกระต่ายตีแม่งกับ
อยู่ ไหนเนี่ยหลงแล้วเนี่ย
Get over here ตามมาดิ ตามมาดิ
อ๋อ
ตบกระต่ายแม่งเลย เฮ้ย พอเถอะ
ดักให้มันจนมุมเลย
เดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อนนะ โอ้ย เราก็เดินมาไกลนะเนี่ย แต่ว่ารู้สึกว่า
ไม่ต้องทำ
อ๋อฮะเห็นทีว่า
ทำที่อื่นไหม safe house
เราต้องเดินด้านล่างแล้วแหละ
save ไม่ใช่ ไอ ทำแคมป์ที่อื่นไหม
ก็นั่นดิ ซึ่งหลอดเขียวๆที่ด้านหลังอาหารนั่นก็คือเหมือนกับว่า ของเน่าเสียประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าหลอดสีเขียวหมดก็แปลว่าเน่าประมาณนี้นะเท่าที่ผมรู้มา โอเค กิน กินอีก เย่ ไป ไปต่อ หาทางไปเรื่อยๆอ่ะ เหนื่อยก็พัก อืม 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 อืม
ตอนกลางคืนแล้วเนี่ย กลางคืน
ยัง ยัง ยัง
ตอนเย็นอยู่ตอนเย็นอยู่
ไปไปรีบ รีบเดินหาของดีกว่า
เร็วๆอาหารจะเสียเนี่ย
เบอร์รี่
อาหารจะเสียแล้ว เร็วๆ
โอเค
ครับ
เราต้องเดินต่อไปเรื่อยๆอ่ะ เดินแบบ หาของพวกนี้ โอเค pick grass pick ดิ pick ดิ โอเค
สมองลดอีกแล้ว
เก็บต้นไม้ เก็บต้นไม้ เอ้ยไม่ใช่ต้นไม้ดิ เก็บดอกไม้ อ่า วิรังผึ้ง อย่าไปยุ่งดีกว่า เดี๋ยวโดน เอ้ย ตรงนี้อะไรเนี่ย pick flower ตรงนี้เจ็ด เก็บดอกไม้ตรงนี้ดิ ตรงเนี้ยดอกไม้อะ
ไหนอะ ไหน ดอกไม้
นู่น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  ไปทางนี้ ไปทางนี้ เออ เจอแล้ว ด้านบนน่ะ เก็บเลย โอเค
สมองลดอยู่พอดีเลย
อืมฮึ รู้สึกไม่ค่อยมีอะไรให้คราฟเลย อ่า อันนี้ต้องการ โอ้โห หญ้าต้องเจ็ด กว่าอัน หกเจ็ดอัน มันก็ไม่เจ็ดนี่หว่า
เอาหญ้าไปทำอะไรอะ
เอาไปทำชุดเกราะแล้วก็ทำกองไฟดีกว่า รีบทำเลย เพราะว่าตอนนี้เราก็ต้อง
หมวกใช้อะไรได้ ใช้อะไรทำอะไร
เฮ้ยอะไรอะ ไฟ โอเค ได้ละ อ่า ได้ชุดเกราะมาแล้ว ซึ่งก็ไม่ได้อะไรเลย ค่าสมองก็ลดเหมือนเดิม โอ้ย มันทิ้งให้ Thank you แดก <laughs> โอเค pick glass glass ซึ่งขี้นี่รู้สึกว่าอะไรเนี่ย เอ้ย น่าขยะแหยงอ่ะ แต่ต้องใช้อ่ะ ประมาณเนี้ย
ไม่น่าไม่น่าลงมอดภาษาไทยเลยว่ะ
เออ ก็มึงพลาดเองนี่ <laughs> ซึ่งรู้สึกว่าเราต้องพักอยู่ตรงนี้แล้วมั้ง
ภาษาไม่มั่วหมดเลย
เพราะตรงนี้ก็แบบ เออ อยู่กันแบบเมนนวดกันแล้วกันเนาะ <laughs> เดินต่อไปเรื่อยๆ เผื่อจะเจออะไรสักอย่างเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย ซีด เก็บ
อ่ะแย่งเก็บ
ไม่เป็นไร อาหารเยอะแยะ ไปไปไปชิว
อาหารกูจะหมดแล้ว
โอเค
ไม่ได้เก็บมา
เออ รู้สึกว่าเจอทางตันว่ะ
อาหารก็จะเสียแล้วเนี่ย
เฮ้ย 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 มันจะ มันจะมืดแล้ว มันจะมืดแล้ว ชิบหาย รีบเดิน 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 กูสร้างตรงนี้แล้วเว้ย เอ่อ ตรงนี้ก่อนแล้วกัน พักตรงนี้ก่อน
มีอีกไหมล่ะ
โอเค อ่าฮะซึ่งก็เอากระต่ายมาย่างแม่งเลย <laughs> อ่าฮะ คุกเก็ตมอลเซต
เอ้ย จะไปปลูกมันทำไม
มอลเซลไม่ใช่เซต อ่าฮะซึ่งก็ จบคืนสองนี่ผมว่าก็จะปิดคลิปก่อนแล้วกัน อ่า ตอนนี้ก็ เอาอยู่รอดในตอนคืนก่อนเนาะ <laughs> นั่นมันเจ็ดเออใช่รู้ เฮ้ยเจ็ดเจ็ดกลับมากลับมามืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว ชิบหายแล้ว
โอเคโอเค
มืดแล้ว กลับมากลับมา แล้วไฟแช็กอ่านี่ไง ซึ่งตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าจะมีไฟแช็กของตัวเองนะนี่นี่ ซึ่งก็สามารถเดินไปตอนกลางคืนได้เอ้ยเจ๊เจ๊จะตามมาจะตามมา นี่ ซึ่งก็ให้เพื่อนมาอยู่ในตัวเราได้แต่ต้องอยู่กันแบบติดๆเลยถ้าเกิดว่าจำเป็นจริงๆ ซึ่งตัวนี้ก็มีความสามารถพิเศษก็คือสามารถเผาป่าได้โดยใช้ไฟแช็กง่ายแต่ผมไม่ใช้ เดี๋ยว
เผาดิ
ถ้าเกิดว่าอยู่ที่มืดจะเป็นอะไรไหมก็เดี๋ยวทำให้ดู อยู่ที่มืด อ่าและค่าสมองก็จะลดหวบเพราะว่า มันแบบ ตัวนี้มันอยากกลัวที่มืดทุกตัวเลย จะกลัวที่มืดหมดแล้วก็ ถ้าอยู่เป็นนานๆในที่มืดนานๆก็จะโดนอย่างกับ monster ตบเอา ประมาณนี้
เป็นเงาอ่ะ
อ่าแล้วก็นี่ก็เลือดอือฮึเหมือนเดิมนี่ไงหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ก็แปดสิบหก เจ็ดสิบสามโอเคแล้วผมก็
หาเลย
จะขอตัดคลิปไปตรงนี้นะครับผมซึ่ง ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ subscribe ได้นะครับผมซึ่งวันนี้ขอกราบลาไปก่อนสวัสดีครับเจ็ดเจ็ดทักทายคนดูหน่อย เร็วๆ เอาไอ้บ้านี่ไม่ทักทายอีกเออ